สวัสดีเรา KNcrazy เกิดอะไรขึ้นอ้ายทำไรอะมาแล้วจ้า ในที่สุด KNcrazy ก็มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิปเลย คลิกเลย คลิกเลย Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่าย ได้ชัวร์
เจงขึ้นเรือแล้ว
ไปไหนอะ
อืมรถแรงรถแรงแรงสามเท่า
เอ้ย เรือเรือ <laughs> ไม่ใช่รถไม่ใช่รถเรือเรือเรือ
<laughs> เออว่ะ เรือเรือดิฟเรือดิฟเรือดิฟเอ๊ะเคดูบอกฟาสแปดอะฟาสแปด
โอ้โห โอ้โห นี่มัน The Boat แปด The Boat แปด
เออโบทแปดโบทแปดเราจะไปแบบ
Boat แปด Boat แปด โอ้โห
หมู่บ้านข้างหน้ากันเออจอดเทียบท่าแป๊บ
อุ้ยนี่ไงถึงแล้วหมู่บ้านเออ
โอ้ จอด
เทียบหน่อยเทียบดีๆหน่อย
จอดเทียบไม่ได้
เทียบดีๆหน่อย เราต้องแขวนเรือด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เอาเอาเชือกแขวนไว้
แขวน เรือหรือเปล่าถูกหรือเปล่าแขวนใครเขาใครเขาแขวนเรือกันวะ
เออผูกเรือ เออ นั่นแหละ เราต้องผูกเรือด้วย เดี๋ยวไม่งั้นเรือจะลอยไปไกล เออหูย
เรียบร้อยฮะ จอดเทียบท่าเอ้ยบาร์บีคิวใคร้อ่ะ
โอ อุ๊ยอะอะเธอไปขโมยบาร์บีคิวเขาได้ไง
เอ้ย อ้าว
เก็บไว้
ก็เห็นเขาว่างไว้เฉยๆอะไม่มีคนนั่งอ่ะ
โอ้ ยเดี๋ยวเขานั่งกันอยู่เนี่ยเต็มเลย เดี๋ยวเขาก็ไปฟ้องเจ้าของร้านหรอก น่ะเดี๋ยวคุณลุงโกรธนะ
เนี่ยเจ้าของร้าน
เดี๋ยวคุณลุงโกรธแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเค้กแต่งงานด้วย
โอ้โห นี่หมู่บ้านอะไรเนี่ยหืมใหญ่โตมากๆเลยอะ
งานแต่งใครเนี่ย ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
หิวไหม
โห หิวอ่ะ เดินทางมาไกลมากเลยเนี่ย
เออเหนื่อยเหนื่อยหาอะไรกินกันปะ
ปะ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 
อื
เฮ้ย นี่ร้านอะไรอ่ะ
มเออร้านอะไรอ่ะตัว W เฮ้ยอ้าวเขาปิดร้าน
อ้าว อ้าว
เขาไม่ได้อ่ะเอ้ยทำไมเรายังเห็นคนนั่งอยู่ในร้านอยู่เลยอ่ะ
อย่างนี้ก็อดกินนะดิ อ้าว เฮ้ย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 
เออเฮ้ย
อ้าวนี่ไงทางเข้า โหปะปะเราไปนั่งดีกว่า
เฮ้ยนี่ไงทางเข้า
สั่งอาหารดีกว่า
สั่งอาหารสั่งอาหารสั่งอาหาร
สั่งอาหารสั่งอาหาร
เตงเตงนั่งตรงนี้ดิ
อ้าว <laughs>
เฮ้ยเจ๊ตื่นลูกค้ามา
หืม
เฮ้ยตื่นลูกค้ามาน่ะ
อ๋อหวัดดีหวัดดี
อะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ สั่งของเลยค่ะ
ขายไม่เถอะ เออ
ไม่ขายอะค่ะ
อะ
อ่ะเออ
แล้วจะเปิดร้านทำไมคะ
เอ้ยเขาเออ
เออขายก็ได้
<laughs>
จะขายไม่ขายคะ
เออเออ
ขอแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
เอาอะไรคะ แฮมเบอร์เกอร์นะคะไม่มีค่ะ
เอา
อะ
เอากะเพราเนื้อปลาวาฬครับ
<laughs>
จะเอาไงคะ
เอากะเพราเนื้อปลาวาฬไง
ตกลงจะสั่ง บอกว่าไม่ขายไง
โอ้ยเต็งเขาไม่ขายอ่ะ
อุ๊ย
เอ้าเจ๊ขายดี
อืม
ฮึ
ลูกค้ามาเนี่ยมาปฏิเสธได้ไงเราเอ้าหลับอีก
โอ้ย
เอานอนเฉย
จะเล่น Facebook
อ่ะตกลงจะนอนหรือจะเล่น
โอ๊ย
Facebook
ไม่เอาแล้ว ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า ไป
เออเนาะ
เอ้าเห็นไหมน่ะ
รำคาญรำคาญนั่นแหละก็
เห็นไหม
เอา
ขายก็ไม่ขาย
เอา
เออ
เอา
ไปดีกว่า
เออเห็นไหมน่ะเออ
ไปแล้วโอ๊ย
ดอกไม้สวยจัง
เชงไปกินร้านนู้นไหมเนี่ย
ฮะ
อืม
เออใช่
เนี่ย
ๆ ๆ ไป ๆ ๆ
เออร้านนี้ก็สวยดูดีเด้งดึงเด้งดึงอยู่นะ
น่ะ
โอ้โฮ
จะไม่ใหญ่เท่าร้านนั้นอ่ะ
สวัสดีไอ้หนูสองคน
ลุง
ครับผม
มาทำ
คะ สั่งอาหารค่ะ
เออสั่งอาหารเหรอโอ้ลุงไม่ไหวเลยอ่ะเออปวดหลังมากเลยไม่มีใครทำอาหารให้เลยเนี่ย
ใช่
นวดให้ไหมลุง
<laughs> อุ๊ย
โอ้
<laughs> นวด
เดาะ
โอ้โฮ
นวด
เดาะหลังเดาะ
<chuckles> หลังดอก
<laughs>
มันไม่มีคนทำอาหารเลยอ่ะ
อืมเฮ้ย
เอางี้คุณลุง
เออ
เดี๋ยวเราช่วยขายให้เอาไหม?
เอาไงอ่ะ เออ
เออเดี๋ยวให้ผมทำอาหารเก่งเนี่ยสุดยอด
เสียตังค์ปะ
ใช่
เลย
ใช่
จริงอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเราดูแลต่อให้เอง
จริงๆดูดิดูดูดูแฟนผมอ้วนขนาดเนี้ยฝีมือใครให้มันรู้มั่งลุง
โอ้
อ๋อ
โฮใช่ลุง <chuckles>
เอ้ยผมจัดการให้ลุง
โอเคโอเคงั้นช่วยฉันหน่อยนะสักวันหนึ่งแล้วฉันให้อาหารเป็นการตอบแทนแล้วกันนะ
ให้อาหารพูดเหมือนหมาเลยนะครับผม
ขอ ขอเป็นค่าจ้างได้ไหมลุง ค่าจ้างอะ
เออ
เฮ้ยลุงเขาไม่น่าจะมีตังค์แล้วใช่ไหม
ดูลุงแต่งตัวสิ
เออ โอเคค่ะคุณลุง เดี๋ยวหนูจะช่วยด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ของหนูค่ะ
สงสาร
<giggles>
ให้ลุงเอาตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าไปปลูกผมนะหัวล้านจะแย่แล้ว
โอ้โฮ
โอ้ย
ฮัทชิว
เออฝาก <laughs> ฝากด้วยนะฝาก
ใครจำ
โอเคค่ะคุณลุง
ด้วยนะ
ได้ๆ
เสียงใครจำวะเสียงใครจำโอ้โหครัวลุงสวยนะเนี่ยเธอ
ใช่ โอ้โฮ หรูหรามากค่ะ
เออดีกว่าร้านนั้นนี่กว่าร้านนั้นอะไรก็ไม่รู้มีแต่เตียงมีคอมเล่น
เนาะ ๆๆ
Facebook แต่หากไม่ใช่ร้านอาหารนี่นายนายนายสวัสดีครับ
มาแล้วค่ะร้านอาหารเปิดใหม่ค่ะ
ผมมาเป็นแบบ
มาเร็วๆ
เป็นเชฟแทนลุงเจ้าของร้านครับอืม
ร้านนี้อร่อยค่ะ
สั่งอะไรครับ
บริการด้วยใจค่ะ
อะไรนะ
พูดจาสุภาพ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ป๊อกป๊อกคืดคืดคืด
เออสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ ค่ะ
เออ
ผมพาผมพายายมาซื้อข้าวอะครับ
เออไม่ใช่
อ๋อ อ้อ คุณ คุณยาย คุณยายเชิญด้านในเลยค่ะ
โอ้โหคุณยายคุณยายนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจูงไปนะครับผม
เออ
<laughs>
อืมระวัง
ไม่ใช่ไอ้เฮ้ย
อ้าว
เออมีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสไหม
<laughs> โอ้ยมีครับมีครับอยากกินอะไรสั่งมาได้เลยครับร้านนี้มีทุกอย่างครับ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
อืม
เออฝากยายผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับ
ๆ
เออมีผัดกะเพราไหม
เอาเมื่อกี้จะเอาก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เหรอ
ก๋วยเตี๋ยว <chuckles>
เออก็ไม่มีผัดกะเพราเหรอ
มีครับมีครับจะเอาผัดกะเพราใช่ไหมครับ
ไหนอะไหนอะ
ไหนอะเดี๋ยวแป๊บนึงหยิบให้
นี่ๆ ๆ ๆผัดกะเพราอยู่นี่ค่ะ
โอ้เย่อะแย่ร้านนี้ไม่ดี
คุณคุณคุณยาย
นี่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 
เลย
คุณยาย คุณยายนั่งโต๊ะก่อนคุณ
นี่
ก็บอกว่าไม่ใช่ยายไง
ยาย <laughs> อ้อ คุณ
<laughs>
คุณคนสวยคะ นั่งโต๊ะก่อนค่ะ
เออเออดีดีดีเออค่ะ
ค่ะ นั่งโต๊ะค่ะ นั่งโต๊ะค่ะ
โอ้
นั่งก่อนค่ะ
เออโอ้โอ้ยชอบชอบ
ไปนั่งข้าง ๆ คุณลุงคนนั้นก็ได้ค่ะเออ
ชอบเราด้วย
อา นี่ค่ะผัดกะเพรา
นี่ครับใบกะเพราครับ
โอ้
ค่ะ <laughs>
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ผัดกะเพราต้องใส่
ไม่ใช่กะเพราแล้วเนี่ย
อันนี้ด้วยครับข้าวโพดครับ
โอ้โหขายไม่ดีเลยนี่กะเพราที่ไหนเนี่ยมันเค้กช็อกโกแลต
กะเพราค่ะ
กะเพรา
เออ
ตาไม่ดีนะยายเนี่ยอือหือกินไปกินไปครับ
<giggles>
อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เออ
อืม
ห้าร้อยดอลลาร์ครับผม
โอ้โห
จ่ายมาสิครับจ่ายมาจ่ายมา
ไม่ให้
อ้าว
เอานี่ไปก่อนอะ
เฮ้ยเธอดูเขาดิเขาไม่ยอมจ่ายตังค์แล้วอ่ะ
ข้าวโพด เฮ้ยงั้นไปเรียกตำรวจก่อนนะ
ร้านนี้ไม่ดีเลยร้านนี้ไม่ดีร้านนี้ไม่ดีทุกคนอย่าไปกินร้านนี้ไม่ดี
เอ้ยเอ้ยทำไมเขาทำอย่างนี้เธอ
ร้านนี้ไม่ดี
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้า
อ้าว
มันไล่ลูกค้าเราเฉยเลยอ่ะเฮ้ย
ใช่
ไปเลยนะใครเนี่ย
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ไปเถอะ
เอ้า
ไปเลย
ไปเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปเลยไปเลย
หน้าคุณคุณนะหน้าคุณคุณนะเธอนะ
อืม
เฮ้ยเจ๊ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะฮะ
หน้าคุณคุณนะใคร
เฮ้ยบีบจมูกแล้วทำไมหน้าคุ้นอีกอะ
เธอนะ เฮ้ยหน้าคุณคุณอ่ะคุณคุณเหมือนเคยเห็นตอนมาร้านนู้นร้านนู้นเหมือนเขา
เจ๊
นั่นดิ
นั่งอยู่
แกบีบ
หน้าคุ้นมาก
แกบีบจมูกหน้าแกก็ไม่เปลี่ยนนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยรู้แล้วทำยังไง
ทำไง
ทำไงให้มันออกไปฉันรู้แล้ว
ทำไง
แผนสองแผนสอง
อุ้ยเขากระซิบซะดังเลย
มีแผนด้วยเหรอไม่เห็นรู้เลย
เออเออ
อันนี้
เขากระซิบจนเราได้ยินเลยนะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เอ้าอะไรวะนะเขาจะเล่นอะไรวะนะ
ยายเขาหายไปไหนแล้วล่ะ อยู่ๆก็หายตัวได้ เขาหายไปแล้ว
เฮ้ยผีผีผี
เฮ้ย
ฮะโอ้
ผี
ผีไหนไหน
โอ้ <laughs>
เดี๋ยวทำไมไม่กลัวผี
เฮ้ย
อันนี้น่ากลัว ไอ้น่ากลัว
ผีไม่มีเขียวไอ้
ไปแล้ว
โอ้ยผีผีนะสดนะ
ไป
นายเอิมนายเอิมออกมาสิเข้าไปทำไม
ว้าว้า เอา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 ไปไปไปเอาแล้วเธอไปทำอะไรเขาน่ะเจ๊
ลุงลุงลุงร้านลุงมีผีอ่ะ
ลุงต้องไปเช่าที่ใหม่แล้วเนี่ย
โอ้ย
มีผีมาหลอกด้วย
ไอติมไอติมลุ้งครับ
โอ เธอ
ไอติมละลายแล้วครับลุงรีบกินเร็ว
เธอมาดูหน้าร้านสิ ลูกค้าเพียบเลยดูดิอื
โอ้โหลูกค้าต่อแถวเต็มเลยเชิญครับ
ม
โอ้ย
เชิญครับเชิญครับ
รอนานที่เป๋งเลยเนี่ยร้านอะไรก็ไม่รู้
เชิญครับเชิญครับเข้าร้านไปดิครับเข้าไปดิครับ
รอก่อนนะคะ รอก่อนนะคะ
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
โอ้โหจะถึงแล้วเนี่ยคิวเร็วมากเลยเนี่ย
เฮ้ยเจ๊อย่า อย่าแซงคิวดิ
เฮ้ยไม่ได้แซง
เฮ้ยคุณครับคุณครับคุณแซงคิวครับผม
เอ้า
ไม่ได้แซงค่ะ
คุณครับแซงคิวครับ โอ้ยโอ้ยเจ้าเจ้าของร้าน
เชิญค่ะ เชิญค่ะเข้าไปเลยค่
เชิญครับเชิญครับเชิญ
ติ๊งตองติ๊งตอง
ะ
ครับเชิญครับ
นั่ง
เอาอะไร
สวัสดีค่
เลยค่ะ
ครับ
นั่งเลย
ะ
รับอะไรดีครับ
ค่ะ
เอ
รับอะไรดีค่รับ
อ มีต้มยำกุ้งไหมคะ
มีครับผม
ไหนอะ
ต้มยำกุ้งนะครับ
ต้มยำกุ้ง โอเคค่ะ
ไหนอะไหนอะ
ต้มยำกุ้ง
เค้กเอาเค้กด้วยครับเค้กด้วยครับ
ไม่เอาไม่เอาจะเอาต้มยำกุ้ง
เอาเค้กด้วยนะคะ
เอาเค้กด้วย
ให้ได้
เอาเอาเค้กอะไรคะ
ใช่ไหมเค้ก
ว่าฉันจะกินเค้กอ่ะ
เราจะกินต้มยำกุ้งอะทำไมอะ
เอาเค้กอะไรครับเอาเค้กอะไรเอ่ย
สั่ง เพิ่ม ก็เพิ่มเค้กไม่ได้ไง
ไม่ได้
อ่ะอ่ะ
นี่ครับเค้กครับนี่ครับ
ไหนอะ
<chuckles>
เค้ก
ต้มยำกุ้งอยู่ไหน
อ่า ได้แล้วครับเค้กครับ
เขาไม่ให้ผมกินอ่ะ
ผมขายให้คุณครับผมอ่านี่อ่าครับเค้กครับอ่าเสิร์ฟต้มยำกุ้งรอสักครู่นะครับผมทำ
อ้าว ต้มยำกุ้ง
อืม
นานครับ
อร่อยอร่อย
โหช้าไม่ดีเลย
เดี๋ยวไปจับกุ้งก่อนนะเธอ
อร่อยอร่อยอร่อย
แป๊บนึงรอก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
<chuckles>
ร้านนี้สดมากจับสับปุ๊บจับปั๊บ
ใช่
ดู
ตึง
จับกุ้งก่อนแป๊บนึงไปหาก่อน
ตึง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 
เฮ้ย
ดึง
กุ้งอยู่ไหนเนี่ย
ร้านนี้เขาเขาดูแลลูกค้าดีดูดิเนี่ยเจ๊ซุบซิบอันนี้ซุบซิบอันนี้ อย่ามานอนร้านเขา
มีพริกต้องใส่พริกด้วยต้มยำ
เธออะกุ้งนั่นแหละเธอ
ใส่นมด้วยไหนกุ้งวะ
นนกุ้งไป
โอ้ยเนี่ย
ทำไมเขาไม่สนใจเลย
กุ้งหน้าตาแปลกๆปึ๊บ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 
<laughs>
เจ๊ เจ๊
ให้
เอ้า
ไม่ควรนอนตรงนี้นะคะ
เรียกพี่อย่าเรียกเจ๊
ใครเป็นลมตายตรงนี้โอ้
<laughs>
อะไรนะ
ให้เรียกพี่อย่าเรียกเจ๊
อ๋อครับผมขอโทษครับพี่ครับ
อ๋อพี่สาวสุดสวยคะ เชิญนั่ง
อะค่ะ
พี่คนสวยครับเชิญนั่งครับ
ค่ะนอนตรงนี้ไม่ได้นะ
โอ้ยเออ
เชิญนั่ง
คะ
เออเอาเอาโหเอาหมดร้านเลยได้ไหมคะชมสวยเนี่ย
ครับนั่งเลยครับผม โอ้ยพี่คนสวยครับเชิญนั่งครับเชิญ
ค่ะ
เชิญนั่งค่
นั่งครับ
อ่ามานั่งมานั่ง
ะ
เชิญนั่งครับ
โอ้โห
อืมนี่ครับเนื้อกุ้งครับอ่า
อืม ค่ะ
อันนี้น้ำซุปครับอันนี้พริกครับอ่า
ค่ะ
โอ้โหนี่
ต้มยำกุ้งครับผม
โอ้
เขาให้สดๆเลยเจ๊ของสดๆเลยอ่ะ
อันนี้เค้กค่ะ
อืม
ใช่ครับร้านนี้ของสดมากนะครับผม
เออ สดทุกอย่างเลยอ่ะ โอ้โห
อืม
เจ๊ทุเรศว่ะร้านเขาดูดีอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ ร้านผมของอร่อยไหมครับ
เดี๋ยว เราจะมา ล้มร้านเขาไม่ใช่เหรอ
แกจะมาป่วนไม่ใช่เหรอเออแล้วแกทำอะไรเนี่ยพวกเรา
เออ
มาไปไป
ครับเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
ไม่ลอย
เอา
เอาคืนไป
อ้าว เอ้ยคืนไม่ได้
ตังค์เหรอไม่จ่ายหรอก
เอา
อ้าว
อ้าว
เอ้า อีกแล้วอ่ะเมื่อวานก็มีคนชิ่งเราอ่ะเธอ
โอ้มีไข่ดาวด้วยอ่ะ
ใช่ เฮ้
เฮ้ย
ย ๆ ๆ ๆคุณคะ
ทำไมเลยร้านเราเอ้ยเฮ้ย
คุณคะ ไปข้างนอกค่ะ
โอ้คุกกี้อร่อย
ออกไปข้างนอกค่ะ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับเชิญออกจากข้างนอกร้านเดี๋ยวนี้เลยนะครับผม
กินไหมลุงกินไหม
คุณทำอะไรเนี่ยคุณทำอะไรเชิญเถอะครับผมผมผมไม่อยากใช้กำลังนะครับผม
ไม่ออก ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
<giggles> เธอตบเลย
ติ๊ง
<chuckles>
ตึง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 
เดี๋ยวครับผมหาอาวุธแป๊บ
เจ๊ทำตัวดีๆดิเจ๊มันปวดร้านเขาทำไมเนี่ยมันผิดกฎหมาย
ตึง
มาครับผมผมเอา
นะเนี่ย
ไหนอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
ข้าวโพดมาแล้วครับเอาข้าวโพดตบครับผม
เออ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 โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไปเลยนะครับผมมากวนร้านเราได้ไงเนี่ย
เออ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยปวดทำไมเนี่ยเออไม่รู้เรื่องเลยเออเนาะเนาะไม่ดีเลยเนาะ
โทษนะครับ ขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับ
แกอะไรปวน
ขออภัยด้วยนะครับมีคนมาป่วนร้านนะครับขอโทษด้วยนะครับ
เออ
ใช่ค่ะขอโทษด้วยนะ
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วย
คะ ขอโทษด้วยนะ
เดี๋ยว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 
นะ
เดี๋ยว ๆ ๆ
เดี๋ยวเป็นพนักงานร้านตอนไหนฮะ
เอาเหรอโอ้โห
เฮ้ยเธอเขาขโมยขนมปัง
โอ้
ต่อค่ะต่อ
เฮ้ยเจ๊ขโมยเค้กมาทำไม
อร่อยอร่อยของฟรี
เชิญเข้าร้านค่ะ
เอ้า
เอ๊รู้สึกมีอะไรหายไปหรือเปล่านะ เฮ้ยช่างเถอะเราขายดีอยู่แล้วรวยนะเอ้ยทำงานเสร็จจากที่เอาลูกค้านอนค้างร้านเลยหรือไงอือหือ งั้นเดี๋ยวผมฝากร้านด้วยนะครับคุณลูกค้าครับ
นั่นสิ เปล่า
เตงเราไปพักผ่อนกันหน่อยไหมไปลองแวะชิมร้านอาหารร้านนู้นกันเผื่อเขาจะขายเราบ้าง
ใช่ ๆ
นะเรากินร้านเราเบื่อละ ลองกินร้านเขามั่งเผื่อเขาวันนี้เขาจะแบบใจดีเผื่อเผื่อวันนั้นแบบอาจจะเมนมาอะไรเงี้ยอารมณ์แปรปรวนอืม
อ๋อวันนี้อาจจะขายให้ใช่ไหมอืม
ใช่
ไป ๆ
อืม
ผมบอกเจ๊แล้วว่าดูดีๆเห็นไหมหน้าร้านนู้นเขาคนเยอะกว่าน่ะเห็นไหม
อืมเอ๊ะเขาก็มีพอมีลูกค้าเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นไหม
เฮ้ย มีโจรมากินร้านเขาด้วย
มีลูกค้าแต่ลูกค้าก็ไม่สั่งเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยเสียงใครร้องไห้
เอ้าเจ๊เขามาเจ๊เขามา
กิ้ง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 
เธอสองคนทำยังไงถึง ร้านอาหารเนี่ย
จะจำจำไงถึง
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว
ทำยังไงถึงขายดีอ่ะฉันขายไม่ดีเลยอ่ะ
เพราะเราเก่งไงล่ะ
อ๋อเหรอ
อ้าวเปลี่ยนเสียงเลยเหรอ
เพราะว่าเราต้องใส่ใจลูกค้า
ใช่ใช่
ใช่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 
เราต้องดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดไม่ใช่แบ่
ใช
ใช่ใช่ใช่
บเมินลูกค้าต้องดีกับลูกค้าให้มากเข้าไว้
ใช่ใช่ใช่
ใช
อ๋อเหรอ่
ใช่
เขา
ใช่
ใช่ใช่
สั่งมากินร้านเราเขาจ่ายตังค์เรานะ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
อ๋อ เกี่ยวอืม
ฟังดิเจ๊ฟังดิเออยังจะก้าวร้าวอีกเออ
อืม
อ่ะแล้วคนนี้เป็นใครเนี่ย
เออใครวะ
นี่เป็นใคร
คนรับใช้บ้านฉันเอง
แฟนเจ๊เหรอ แฟนเจ๊เหรอ
เออไม่ใช่นะไม่
อ๋อ
<chuckles>
ใช่นะเอ้ยเขิน
ต่อไปเจ๊ก็ต้องใส่ใจลูกค้านะ คนจะได้เข้าร้านเยอะ
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
อืม
อืมร้านจะได้แบบกลับมาดังเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เย้
ๆ เย้
เย้
<chuckles>
เป็นไงบ้างร้านอาหารสุดป่วนของเราจบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ลุงผมไปแล้วนะดูแลร้านให้ดีนะลุงขอให้ขายดีนะหายไวๆนะลุงผมไปแล้วนะเดี๋ยวไว้เจอกันสักชาติหน้ากันลุงนะ
ได้หนูไปแล้ว
ลุงอยู่นานๆนะลุง
ไปแล้วลุงบ๊ายบาย
ไปแล้วบาย ปาเธอเรากลับป่าของเรากันเถอะกลับป่า
ไปเธอกลับบ้าน เรากลับบ้านเธออยู่ในป่าเหรอ
กลับป่าเราเรา เราลงมาจากป่า <laughs> จำได้
อ๋อ โอเคไปเรากลับบ้านดีกว่า
ไปไปไป เดี๋ยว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 เรือเราจอดไว้ไหนเนี่ย อ๋อทางนี้ทางนี้
นู่นไงท่าเรือท่าเรือท่าเรือ
มาเรือพิเศษ ดิฟได้มานี่เร็วเร็วเร็ว
อุ๊ย
มาแวด ขึ้นมาอย่างโอเคแว
บึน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 
ด
บึน <chuckles>
ยังไงบ้านเราอยู่ข้างหน้านี่อืม
ใช่ใช่